โอ้โหพี่น้องเห็นไหมฉากเมื่อกี้กับฉากนี้ผิดกันเลยครับโอ้โหทำนั่งบีบน้ำตา คนแบบนี้ต้องตบให้เลือดไหลหู
เอาไปให้พ้น อย่ามายุ่ง
ฉันขอโทษ
ไปสิ มึงยังจำไอ้แก่คนนี้ได้อยู่อีกเหรอ มันหน้าองเหนือหัว มึงแสดงท่าทางกิริยารังเกียจผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่มึง มึงไล่กูมันหมูมันหมา มึงรู้ไหม ว่าการกระทำของมึงทำให้แม่ต้องเสียใจแค่ไหน มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงทำบาปต่อแม่ แม่ไม่นึกเลย ว่ามึงจะเปลี่ยนได้ถึงขนาดนี้ มึงมันลืมตัว เพราะอะไรมึงถึงได้ทำกับแม่แบบนี้
แม่
เพราะอะไร
แม่ฟังแม่สีก่อน แม่สีขอโทษ ฉันมีเหตุผลนะแม่ที่ฉันต้องทำแบบนี้ แม่จ๋าฟังฉันก่อน
เหตุผลเหรอ มึงมีเหตุผลอะไรของมึง ที่จะต้องทำให้แม่ต้องเสียใจถึงขนาดนี้
แม่ ก็เจ้าสิแม่ เข้ามาที่บ้าน ฉันเผลอพลั้งปากไป
วันนี้โดนเหยียบมา 18 รอบแล้วนะตีนไม่หาย
บอกกับเจ้าไปว่าฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่
ตั้งแต่เด็กคนนู้นยันเด็กคนนี้
และตอนนี้ แม่มาที่เมืองและถ้าหากว่าแม่ทูลบอกกับเจ้าไปว่าแม่เป็นแม่ของฉัน และฉันไม่ถูก ฆ่าตายหรอกแม่ เจ้าไม่ชอบคนโกหกแม่เจ้าฉันมีเหตุผลนะแม่นะ
เหตุผลของเอง
ไม่งั้นฉันต้องตายแน่ๆถ้าแม่ทูลบอกเจ้า
แม่เข้าใจแล้วลูกแม่เข้าใจแล้ว แล้วทำไมเองไม่บอกให้แม่รู้ การกระทำของเองทำให้แม่ต้องคิดมาก แม่ไม่โกรธลูกแล้วลูกแม่ไม่โกรธเองแล้ว แม่เชื่อสาวคนนี้ รักไปสีทุกชีวิต แม่พร้อมที่จะให้อภัยลูกได้เสมอ เพราะแม่รักลูก รักลูกมาก ลูกต้องการอยากจะได้อะไรบอกแม่ แม่ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของแม่ แม่ก็ให้เองได้นะลูก
จริงเหรอแม่
จริงสิลูกแม่รักเอง
แม้แต่ชีวิต แม่ก็ให้ไปสีได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วลูก
แม่จ๋า ฉันเชื่อแม่แล้ว ฉันเชื่อว่าแม่รักฉันจริงๆถ้าหากว่าแม่รักฉันจริง ฉันขออะไรแม่หน่อยได้ไหม
ไปสิ เอ็งต้องการอะไร แม่ให้เอ็งได้ทุกอย่าง อยากได้อะไรลูกบอกแม่ ต้องการอะไรลูก
แม่จงรีบกลับไปบ้านนอก แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันขอแม่ได้ไหม
ไปสิ เอ็งพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
แม่อยากกลับมาที่นี่อีกกลับไปบ้านนอกซะ
นี่เอ็งเป็นบ้าแล้วหรือไง เอ็งเสียสติไปแล้วหรอไปสิ แม่รักเอ็งแค่ไหนเอ็งก็รู้ เอ็งไม่ต้องกลัวหรอกนะ แม่จะปกป้องเอ็งด้วยชีวิต ถ้าเรื่องนี้แม่ไม่กราบทูลองค์เหนือหัว เอ็งก็จะต้องไม่ตาย แต่
ไม่
มาอยู่บ้านนอกกับแม่
ฉันไม่กลับ แม่
น้องรออยู่นะลูกนะ
ฉันมาถึงขนาดนี้แล้วแกจะฉุดฉันให้ตกต่ำได้ไหมล่ะ แกเลิกยุ่งชีวิตฉันสักที แกกลับไปซะแล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันขอร้อง
กูไม่นึกเลย
อย่าให้ฉันต้องหมดความอดทน
ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้ มึงมันเลวเกินกว่าที่กูจะคิด กูรักมึงแค่ไหน ชีวิตกูก็ให้มึงได้ แต่นี่มึงกลับตัดกูได้ มึงไม่เคยรักแม่เหมือนที่แม่รักมึงเลย กูเสียใจที่สุด ในเมื่อมึงตัดกูได้ กูก็ตัดมึงได้เช่นกัน
กลับมาเลยนี่แก
กูจะกลับไปบ้านนอก
กูเกลียดมึง
จะกลับเอาเกสรมายืนยันต่อหน้าองค์เหนือหัว ให้พระองค์ท่านรับรู้ถึงความชั่ว ความเลวของมึงไง อีลูกทร
เอาแล้วครับ
พีมึงจำไว้ มึงจำไว้
นางใบสีทนไม่ได้แล้วครับ
ยกโทษ
นำน้ำกรดที่ติดตัวมาครับ ไปที่ใบหน้าของผู้เป็นแม่ ทำให้ดวงตาทั้งสองของเคนสาผู้เป็นแม่ต้องบอด นี่ครับท่านผู้ชม ที่ชอบการแสดงของน้องเนทหรือน้องประกายเพชรอุมากร นี่หรืออีก้านยาวครับ ผมเตือนไว้เลยนะครับพี่น้อง ขนาดแม่มันยังทำซะตาบอด ถ้าแม่ผัวอีนี่เชือดคอแน่
แกระวังตัวไว้เถอะตาป๊อก แส่หาเรื่องดีนะ มึงก็ตายอยู่อย่างนี้แหละ สมน้ำหน้าอีแก
นี่ครับ